เงินคนพิการบอกจะให้พันหนึ่ง ประกาศใหญ่โตบอกพี่น้องประชาชนคนพิการจะได้พันหนึ่งแต่มีดอกจันอีกแล้วบอกว่าได้แปดร้อยเท่าเดิมต้องจนก่อนถึงจะได้อีกสองร้อย มันไต่ระดับกันไปเรื่อยๆถ้าจนอย่างเดียวได้แปดร้อย อ่าถ้าพิการอย่างเดียวได้แปดร้อยถ้าพิการด้วยจนด้วยได้อีกสองร้อยเป็นพันหนึ่งถ้าพิการด้วยจนด้วยแก่ด้วยได้อีกหกร้อยเป็นพันหกท่านประธานมันต้องไต่ระดับกันถึงขนาดนี้ ผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร พรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนครับท่านประธานครับขออภิปรายสนับสนุนท่านกรรมาธิการที่อภิปรายไปเมื่อสักครู่ที่ขอปรับลด สามเปอร์เซ็นต์ ท่านกรรมาธิการไอติมไอ้ไอพันลิตรนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะขอชี้แจงในนี้ก็คือว่า งบประมาณแต่ละปีของกระทรวงพม.ก็คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับท่านประธาน ปีหกสี่ หกห้าก็ปีละ สองหมื่น กว่าล้านปีนี้อีก สองหมื่นหนึ่งพัน ล้าน แต่มันไม่มีความคืบหน้าที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนขึ้นมาเลย นั่นหมายความว่าจำนวนตัวเลขอาจไม่สำคัญเท่ากับคนใช้เงิน แสดงว่าคนใช้เงินอาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากพอในการบริหารงบประมาณ สองหมื่น กว่าล้าน ให้ลงไปถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือแม้กระทั่งคนรอบข้าง ที่ใช้งบประมาณแผ่นดิน ไปเพื่อการส่งเสริมหรือหาเสียงหรืออะไรต่างๆเนี่ยจนทำให้พี่น้องประชาชนไม่ได้รับรู้เลยว่าเงิน สองหมื่น กว่าล้านแต่ละปีของกระทรวงพม.นั้นไปอยู่ที่ไหน ซึ่งแต่ละหน่วยงานครับหลายๆหน่วยงานมีนโยบายที่ดีมีโครงการที่ดี มีหลายๆอย่างที่ ให้เขียนโครงการให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่าง มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนกู้ยืมของผู้สูงอายุครับท่านประธานผมเองเนี่ยในพื้นที่เนี่ยผมได้สรุป นโยบายต่างๆเป็นเล่มๆเนี่ยครับแล้วก็เดินสายทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่า นโยบายของรัฐภายใต้กระทรวงต่างๆเนี่ย มันมีนโยบายอะไรบ้างพี่น้องประชาชนจะได้ใช้อะไรบ้างอย่างเปิดไปหน้าหนึ่งเป็นกองทุนผู้สูงอายุเขียนไว้ดิบดีครับสามารถกู้ยืมได้ หกหมื่น บาทไม่มีดอกเบี้ยอะไรต่างๆแต่พอไปทำตามขั้นตอนของโบชัวที่เขานำเสนอเนี่ยผมเอาโบชัวเข้าไปขยายท่านประธานแล้วสั่งพิมพ์ ไปแจกจ่ายพี่น้องประชาชนให้ให้ได้รับรู้ว่านโยบายของรัฐแต่ละปีแต่ละปีมันมีอะไรอยู่บ้างแต่วิธีการขั้นตอนเนี่ยมันยากลำบากเหลือเกินครับ เงินกองทุนผู้สูงอายุเนี่ย จะกู้ยืม หกหมื่น บาทเนี่ยโอ้โหผู้สูงอายุเนี่ยแค่เดินเขาก็ไม่ไหวแล้วนะครับ กว่าจะสำเร็จลุล่วงกระบวนการ ก็ไม่ได้นี่ผมยื่นมาจะสามปีจนจะหมดวาระจนจะยุบสภาอยู่แล้ว ยังขาดนู่นขาดนี่ติดขัดนู่นนี่นั่นผ่านไปดูครับอีกอันหนึ่งมีกองทุนผู้พิการ คู่มือได้จากกระทรวงพมเนี่ยครับผมเอามาขยายแล้วก็ตีพิมพ์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวบางขุนเทียนได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันว่ามันมีอะไรบ้างของพมไม่ใช่แค่เฉพาะผู้ช่วยรัฐมนตรีเดินพร้อมกับเจ้าหน้าที่พมและผูกขาดความสำเร็จว่าจะต้อง ได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลบุคคลนั้นเท่านั้นไม่ใช่ เงินกองทุนผู้พิการครับบอกว่ากู้ยืมได้ หกหมื่น บาทหรือไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทโดยไม่มีดอกเบี้ยกู้ยืมไปประกอบธุรกิจอาชีพต่างๆจะเปิดร้านกาแฟจะเปิดร้านขนมสามารถทำได้เลย นี่เงินกองทุนของผู้พิการของกระทรวงพมครับ ก็อยู่ใน การเก็บเงินของ รายเอกชนนะครับที่ไม่มีการจ้างผู้พิการก็ไปลงขันกันอยู่ในกองทุนนี้แต่ขั้นตอนกระบวนการของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่พมเนี่ยแหละครับก่อนอภิปรายเนี่ยผมโทรหนึ่งสามสามศูนย์ไปสอบถามรอสายกันอยู่เกือบเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะได้เรื่องว่าจะขอต่อเติมบ้านซึ่งบอกว่า ได้หลังละ สี่หมื่น บาทในการซ่อมห้องน้ำ ทางเดินบันไดได้หลังละ สี่หมื่น บาทถ้าท่านเป็นผู้พิการ จะมีราวจับให้จะซ่อมห้องน้ำให้อะไรให้แต่กว่าจะรู้เรื่องว่าไปที่ไหนนี่จนถึงคิวอภิปรายแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยว่าต้องไปติดต่อที่ไหน เนี่ยครับบริหารจัดการแบบนี้ครับจะบอกว่ารัฐไม่มีเงินก็ไม่ได้ให้ไปปีละ สองหมื่น กว่าล้านแต่คนบริหารจัดการมันแย่ทุกวันนี้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเลยไม่กระเตื้องครับ ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าหลายๆหน่วยงาน นะครับมีการขึ้นมา นี่ผมเพิ่งได้ข้อมูลก็คือว่า ค่าใช้จ่ายในการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการอะไรต่างๆที่ตั้งงบประมาณไว้สิบกว่าล้านปรับลดไปหนึ่งล้านเนี่ย อันเนี้ย มันไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรขึ้นมาเลย นโยบายอะไรต่างๆที่ท่านนำเสนอที่ท่านเขียนมา พี่น้องประชาชนก็อยากจะหยิบยกนำไปใช้แต่สุดท้าย มันไม่เข้าถึงพี่น้องประชาชน หรือจะเป็นตามคำพูดที่เขาบอกว่ากดให้จนแล้วแจกแจกแบบทวงบุญคุณด้วยท่านประธานเขียนชื่อติดใหญ่โตถ้าสลักในเม็ดข้าวสารได้เวลาหุงจะขึ้นชื่อเนี่ยสลักไปแล้ว นี่แจกกันขนาดนี้ แล้วมีกระดาษโน้ตอีกบอกว่าถ้าถึงคราวเลือกตั้งอย่าลืมคนให้ข้าวสารนะ นั่นมันเขียนกันขนาดนั้นท่านประธานโกงมาด้วยวิธีการใดๆก็แล้วแต่แหละได้เงินเสร็จแล้วมาซื้อของแจกเล็กๆน้อยๆแล้วทวงบุญคุณนี่คือวิธีการต่างๆเพราะฉะนั้นกระทรวงพมเลยไม่ได้นำนโยบายนำงบประมาณต่างๆไปถึงพี่น้องประชาชนไปถึงปากท้องพี่น้องประชาชน คนจนๆคนยากคนจนก็ยังมีเยอะแยะในประเทศไทยเมื่อคืนดูข่าวพ่อกับแม่ชิงสมบัติแปลงเดียวก็คือบ้านสังกะสี ลูกนอนตายหนอนขึ้นตายก่อนแม่แม่อายุแปดสิบกว่าอดอาหารอีกสี่วันกว่าเขาจะมาเจอลูกที่ตายนี่สังคมอยู่แบบนี้ก็ท่านประธาน คุณภาพชีวิตไม่มีเลย งบประมาณส่วนใหญ่ไปอยู่ที่ไหนครับกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้ไป หมื่นเจ็ดพัน ตอนโฆษณาบอกว่าเกิดปุ๊บรับแสนพี่น้องประชาชนทันกันแทบตายกว่าจะคลอดออกมาพอคลอดเสร็จมีดอกจันได้เดือนหกร้อยเข่าแทบทรุด ท่านประธานคิดดูว่าบริหารกันแบบนี้นโยบายของภาครัฐกับมีดอกจันโปรโมชั่นยิ่งกว่าสินค้า มันทำอย่างนี้ได้ยังไง เงินงบประมาณผู้สูงอายุได้หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพันบาทเราสู้กันแทบตายเพื่อจะให้ได้ สามพัน แต่มีดอกจันมากมายเงินคนพิการบอกจะให้พันหนึ่ง ประกาศใหญ่โตบอกพี่น้องประชาชนคนพิการจะได้พันหนึ่งแต่มีดอกจันอีกแล้วบอกว่าได้แปดร้อยเท่าเดิมต้องจนก่อนถึงจะได้อีกสองร้อย มันไต่ระดับกันไปเรื่อยๆถ้าจนอย่างเดียวได้แปดร้อย อ่าถ้าพิการอย่างเดียวได้แปดร้อยถ้าพิการด้วยจนด้วยได้อีกสองร้อยเป็นพันหนึ่งถ้าพิการด้วยจนด้วยแก่ด้วยได้อีกหกร้อยเป็นพันหกท่านประธานมันต้องไต่ระดับกันถึงขนาดนี้นี่บริหารยังไงกับกระทรวงพมได้เงินไป สองหมื่น กว่าล้านไม่ทำอะไรเลย นี่หน่วยงานทั้งหมดที่ขอไป สองหมื่น กว่าล้านเนี่ยยังไม่รวมถึงรัฐวิสาหกิจที่ผมจะอภิปรายในมาตราต่อไปนะเพราะว่ารัฐวิสาหกิจที่ผมเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจไปแล้วในการเคหะแห่งชาติเนี่ยวันนี้เมื่อเช้าก็ประชุมกันอยู่ว่าจะยักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สินยังไงล่าสุดผมเพิ่งได้ข้อมูลมาบอกว่าไปให้ลูกน้องคนสนิทอนุมัติวงเงิน หกแสน บาทไปเดินสายตรวจสิบหกโครงการนี่อนุมัติไปแล้ว หกแสน บาทให้มือขวาคนสนิทไปเดินสายตรวจงานสิบหกโครงการทั่วประเทศว่าโครงการถมดินมีช่องว่างตรงไหนบ้าง เนี่ย คนใช้เงินไปทำอยู่แต่เรื่องอย่างเงี้ย ไอ้เรื่องที่จะถึงพี่น้องประชาชนไม่มีเลยเพราะฉะนั้นผมขอฝากที่ประชุมอย่างนี้ไว้ว่าการปรับลดที่ผมสนับสนุนท่านกรรมาธิการเนี่ยปรับลดเพราะคุณภาพของผู้ใช้เงินด้อยประสิทธิภาพจนทำมาให้ความมั่นคงในชีวิตของพี่น้องประชาชนไม่มีเลยครับขอบคุณครับท่านประธาน
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ